สวัสดีครับ วันนี้ผมนายพงศ์ภัค ไตรัตนวราภรณ์รหัสนักศึกษา หนึ่งหกสองศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์สองเก้าแปด นะครับ จะมารีวิวตัวแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Wireless Network Watcher นะครับ ตอนนี้ตัวแอปพลิเคชันเนี้ยอยู่ที่เวอร์ชันสองจุดสองหก นะครับอ่าคำอธิบายง่ายๆก็คือเป็นตัวที่คอยสอดส่องอาเครือข่ายของ network ที่ใช้อยู่ในตัวเราเตอร์ที่ตัวอุปกรณ์นี้เชื่อมต่ออยู่นะครับ อ่าหลักๆเลยที่ตัวแอปพลิเคชันนี้จะแสดงขึ้นมาคือ หนึ่ง ไอ พี address แมค address แล้วก็ชื่อของ company ที่เป็น network card นะครับอ่าหลักๆ แล้วก็จะเป็นชื่อของคอมพิวเตอร์ที่คอยเชื่อมต่ออ่าที่เชื่อมต่ออยู่กับตัวอุปกรณ์นี้นะครับ โอเค ส่วนระบบปฏิบัติอ่าระบบที่ใช้สามารถใช้งานได้นะครับ จะมีตั้งแต่ Windows สองพัน ตั้งแต่ Windows สองพัน ขึ้นไปเลย จนถึง Windows ปัจจุบันที่สามารถใช้ได้ แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่สามารถรับรอง Windows สิบเอ็ด นะครับเอ่อต่อมาทางด้านของการดาวน์โหลดใช้งานนะครับ ง่ายๆเลยเราเลื่อนลงมาที่หน้าของหน้าเว็บไซต์ตัว Wireless Network Watcher นี้นะครับ แล้วก็คุณอ่าแล้วก็จะพบกับตัวนี้ดาวน์โหลด Wireless ตัวนี้นะครับอ่าจะมีโหลดเป็นรูปแบบของไฟล์ zip หรือว่าโหลดมาเป็นตัว install ง่ายๆก็ได้นะครับ โอเค หลังจากที่เรากดดาวน์โหลดแล้วเนี่ย เราจะได้โฟลเดอร์ เป็นโฟลเดอร์ WNet Watcher ตัวนี้มา ได้ WNet Watcher ตัวนี้มาให้เราแตกไฟล์ตัวนี้ออกมานะครับ หลังจากเราแตกไฟล์ออกมาแล้ว มันจะได้เป็นแอปพลิเคชันประมาณนี้ <coughs> พอได้แอปพลิเคชันออกมาแล้วเนี่ย ให้เรากดที่ wnet wwatcher ตัวนี้เลยนะครับอ่าเพื่อให้ดูได้ง่ายก็คือเป็นตัว .exe ตัวนี้เลย กดเข้าไป หลังจากที่เรากดเข้าไปนะครับ มันจะทำมันจะทำการค้นอ่าสแกนตัวเครือข่ายของ network ที่เราใช้งานและเชื่อมต่ออยู่ทุกตัวนะครับ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อผ่านสายแลนเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยโชว์แค่ สาม ตัวนี้เท่านั้นนะครับฟังก์ชันหลักๆที่มีถ้าเรากดมาในไฟล์ เราจะเจอการสแกนอ่าเป็นการเริ่มต้นการทำงาน และหยุดการทำงานก็คือหยุดการ scanning และก็เริ่มการ scanning นั่นเอง ส่วนพวกนี้คือการ reset การไอการเลือกของ item ที่เคาน์เตอร์นะครับ พวกนี้ก็คือวันที่ แล้วก็ดาวน์ลบ ไอเทมที่เราเลือกนั่นเอง ก็คือ reset วันที่ reset ตัวนับจำนวนนับของที่เราเลือก reset วันที่ที่เราใช้ แล้วก็ reset ตัวไอเทมที่เราเลือกไว้นะครับ แล้วก็นี่คือการเซฟไอเทมทั้งหมดที่เราเลือกไว้ อันนี้คือเป็นการเซฟไอเทมทั้งหมด อันนี้คือการเลือกเซฟนะครับ โอเค หลังจากนี้มาดูที่ edit เราก็จะเจอการไฟล์ก็คือการค้นหา <coughs> ตัวเครือข่ายนะครับ มันก็จะหา <coughs> เหมือนกับเราต้องการจะหาอะไรสักอย่างเราก็พิมพ์ลงไป อย่างเช่นเราต้องการหาตัวเครื่องของผมก็พิมพ์เป็น ไอ พี ของผมลงไป มันก็จะไฟล์ตัวในกรณีที่เราไปใช้ในบริษัทใหญ่ๆเนี่ย มันก็จะง่ายต่อการหาว่า ไอ พี address ของเครื่องนี้ ไอ พี address ตัวนี้คือของเครื่องไหน ข้อมูลที่เราต้องการดูคือยังไงมีอะไรบ้างของตัว ไอ พี address ตัวนี้นะครับ โอเค อันนี้คือให้ copy ตัวที่เราเลือก copy address ของสิ่งที่เราเลือก อันนี้คือ copy host name นะครับ อันนี้คือเลือกทั้งหมด แล้วก็นี่คือการยกเลิกการเลือกทั้งหมดนะครับรูปแบบการมอง ก็เปลี่ยนตารางง่ายๆ ไม่มีอะไรมากหรอกครับก็นี่ประมาณนี้ โอเค แล้วสามารถตั้งเป็น เอช ที เอ็ม แอล report all item choose column เลือกคอลัมน์นะครับ auto size อันนี้คือเป็นการกำหนดไซส์อัตโนมัติ อันนี้คือกำหนดไซส์ของคอลัมน์อัตโนมัติพร้อมกับตัว header ด้วยนะครับ option ส่วน option ผมจะไม่ลงลึกแล้วกัน เอาแค่ MAC address ก็คือรูปแบบของ MAC address อ่าอันนี้คือการเปลี่ยนรูปแบบการแสดงของ MAC address นะครับ put icon on track ก็คืออะไรไม่รู้ <coughs> โอเค เอาง่ายๆแค่ตัว MAC address ละกัน คือพวกนี้ผมไม่ได้ศึกษาลงลึกเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรให้อาจารย์ฟังมากนัก ตัว Advanced Option นี่ผมไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะ ผมก็คงไม่ได้อธิบายหรอก โอเค การทำงานมันก็มีแค่นี้แหละครับ ก็คือกดเพื่อหาว่าตัวที่เราเชื่อมต่ออยู่มีอะไรบ้าง แค่นี้ก็คือพอเรารันปุ๊บ มันก็จะโชว์ขึ้นมาว่า ตอนนี้มีอะไรเชื่อมต่ออยู่ ซึ่งเมื่อกี้มี สาม ตัว แต่ตอนนี้มี Samsung Electronic Machine ก็คือเป็นโทรศัพท์เพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่ง เราสามารถหาเพิ่มได้เรื่อยๆเลย กด เรากดหาไปเดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ เป็น detect เขาเพิ่มขึ้น นี่คือจำนวนที่ ตัวนี้คือจำนวนที่เราค้นเราพบว่ามันมีอะไรเชื่อมต่ออยู่กับเราเตอร์บ้างนะครับ โอเค ก็ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้อาจจะไม่ได้ละเอียดเท่ากับแอปพลิเคชันตัวอื่น เพราะฉะนั้นผมไม่รู้จะเปรียบเทียบกับตัวไหน แต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้ถ้าในกรณีที่เราแค่ต้องการรู้ข้อมูลในในระบบเครือข่ายที่กว้างอย่างเช่นภายในบริษัทอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะง่ายต่อการเช็คว่าตัว ไอ พี address เครื่องนี้มีในจะพูดยังไงดี ใน subnet mask ตัวหนึ่งเนี่ย มันจะมีเครื่องไหนเชื่อมต่อ ไอ พี ตัวไหนไปแล้วบ้างโดยประมาณนะครับ อย่างเช่นในกรณีที่ subnet mask ของพื้นที่นั้นมีจำนวน สองร้อย กว่า host เราก็สามารถตรวจสอบได้ว่าจำนวนจำนวน สองร้อย host นั้นน่ะ เราใช้ไปแล้วหรือยัง ก็คือสมมติว่าเราต้องการใช้ ไอ พี ตัวนี้ เราก็มาไฟล์หา แล้วก็พิมพ์ ไอ พี ลงไป ในกรณีที่ไฟล์หาไม่เจอ แปลว่าเราสามารถใช้ ไอ พี ตัวนั้นได้ในในการใช้งานตัวนี้นะครับ ผมก็ขอจบรายการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ